สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ก็สวัสดีทักทายทุกคนครับ ทางเพจ Sunny Spinoza รวมไปถึง คนที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็จะมีทีเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับ ในคลิปมาฝากทุกวันวันละตัวนะในส่วนของผมกับ Spinoza ด้วย แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะครับ กดไลค์เพจ Spinoza แล้วก็ Sunny Spinoza แล้วก็ฝากกดแชร์นะฮะจะได้โตๆขึ้นไป ฝากเว็บของเรานะครับนี่จะบอกเลยว่า ดีกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับ คือเว็บนี้ครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยนะพักยกหนึ่งหกแปดครับ P A K Y O K หนึ่งหกแปด ใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปสมัครได้เลย อ่ะความปลอดภัยผมการันตีนะครับ แล้วก็ แจกเยอะมากนะครับ คนที่มียอดเล่นนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับ ได้ลุ้น iPhone สิบสาม ทองคำสองบาทนะครับ แล้วก็เครดิต สองพัน บาท ทุกเดือนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย โปรโมชั่นของเดือนมกราคมก็คือสำหรับผู้ที่มียอดฝากขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะครับ ได้ ไปเลยครับเสื้อนะฮะเนี่ยเสื้อสวยๆจาก Grand Sport นะครับ ก็เป็นเสื้อวอร์มเท่ๆแบบนี้นะฮะมูลค่าเจ็ดร้อยกว่าบาทเลยนะครับอ่า แจกเยอะมากเว็บนี้นะครับ แล้วก็เป็นเว็บที่ดีมีคุณภาพด้วย ฉะนั้นรออะไรอยู่ครับ แอดไลน์ไปสมัครได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีครับแอดพักยกหนึ่งหกแปดนะฮะ วันนี้ไปกันที่เกมแชมเปี้ยนชิพหนึ่งคู่ครับ เกมระหว่างเรดดิ้งพบกับลูตัน เรดดิ้งไม่ดีเลยครับ ตอนนี้ต้องมาหนีตกชั้นเต็มตัวแล้ว คือเขานำโซนตกชั้นอยู่แค่สามแต้ม เกมล่าสุดแพ้มิดเดิลสเบอร์หนึ่งต่อสอง คือ เรดดิ้งตอนนี้ประเด็นอยู่ที่แอนดี้แคโรอ่ะหอกตัวเก่ากลายเป็นว่าเล่นดีเลยนะครับ จากการที่ไปเซ็นมาระยะสั้นๆ แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นกองหน้าเนื้อหอมไปแล้ว หลายทีมอยากได้ โดยเฉพาะเบอร์ลี่เขาจะเอาไปแทนคริสวูดอ่ะ แล้วแคโรสัญญามันดันหมดแล้วด้วยนะฮะ เล่นนัดล่าสุดไปแล้วครับ ก็ดูแล้วเนี่ยอยู่ที่เจรจาครับ ถ้าเรดดิ้งต่อสัญญาได้ก็ถือว่าเป็นโบนัส แต่ถ้าไม่ได้มีโอกาสเสียเอาไปสูงก็ผมมองว่าน่าจะย้ายแหละนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีนะครับ ส่วน ลูตันนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ อยู่อันดับสิบสาม แต่ว่า เเขามีเกมในมือเยอะ แล้วก็สำคัญเขาเล่นดีครับ เกมล่าสุด ทำให้บอร์นมัธเนี่ยร่วงจากจ่าฝูงครับ ลูตันชนะ สามสอง ตัวรุกกำลังประสานงานกันได้อย่างลงตัวครับ ทั้ง อีไลจาเดบาโจนะครับ รวมไปถึงเฟร็ดออนเยดินมาจอร์แดนคลาร์กอะไรพวกนี้เล่นกันแบบ ลงตัวไหลลื่น เทียบกันแล้วลูตันดีกว่าเห็นนะครับและสำคัญคือคู่นี้ครับ กำแพงครึ่งชั้นเลยครับ เอาลูตันมาต่อนะฮะถือว่า โหดมากนะครับ แต่ว่าแบบนี้นะผมแนะนำว่า อย่าไปเชียร์เรดดิ้งครับ <laughs> คือสภาพกำลังย่ำแย่แล้วก็ลูตันดีกว่านะครับ เชียร์ทีมเยือนลูตันครับ วัดใจไปเลยครับ อืม ผมว่าชนะได้นะครับ วันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับ ให้เชียร์ลูตันทาวน์นะครับ จากศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ